ครูสิริจันทร์ อนันต์วัฒนาพร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสาม ประวัติการศึกษา ปริญญาโท ครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ภูมิลำเนาจังหวัดเพชรบุรี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ โรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี
ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร
มันมีความรู้สึกสองอย่างพร้อมกันเลย ทั้งดีใจและเสียใจนะคะ ในสิ่งที่ดีใจก็คือ ก็เหมือนกับสอนแล้วก็ได้พักผ่อนแล้วล่ะคราวนี้นะคะ แต่เสียใจก็ต้องจากพวกเด็กๆอันเป็นที่รักทุกคนนะคะ ยังไงก็ยังคิดถึงเด็กๆทุกคนที่ได้สอนพร่ำเขาเรียกพากเพียรสั่งสอนมานะคะ ลูกศิษย์น่ารักทุกคนเลยนะคะสำคัญที่มีที่นี่ถึง ยี่สิบ กว่าปีจะว่านานก็ไม่นาน จะว่าใกล้ก็ใกล้แป๊บเดียวเวลาผ่านไปก็ถึงวัยที่เราต้องบอกแล้วว่าต้องจากแล้วนะคะ อยากฝากให้น้องๆนั้นในวัยที่เริ่มต้นการทำงานนะคะ ก็ตั้งใจทำงานให้ดีวันข้างหน้านะคะ คงประสบความสำเร็จเหมือนพี่ๆหลายคนที่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งได้ถึงเอ่อผู้ครูชำนาญการพิเศษ หรืออาจจะเป็นครูเชี่ยวชาญในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ
เหมือนใครใด ได้มา มีเธอ